ยนสนุกสนานเอาละครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็7โหลนะครับวันนี้นี่ขอเปิดคลิปแบบปิดกล้องแล้วกัน หลายคนบอกว่าทำไมพี่ไม่ค่อยรีวิวของใหม่เลยช่วงนี้นะครับจริงๆไม่ใช่ไม่รีวิวครับทุกคนคือช่วงนี้ก็คือติดไฮไลท์อะครับ มาดิ
อ๋อจุดมั่วโอ้โห เฮ้ย
มาอะไรครับ ก็ดูดิว่ามีคลิปอะไรที่ทุกคนอยากดูบ้างทั้ง1-1กับแม่กี้ทั้ง1-1กับเจิด1-1กับมือขวาเทอร์โบนู่นนี่นั่นมีแต่คลิปที่คนดูอยากดูแบบนั้นแบบนี้แต่ไม่มีแบบรีวิวของใหม่เลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้รีวิวเลยผมเล่นในสิ่งที่ทุกคนอยากดูซะก่อนนะครับอ่ะมาดูกันนะครับผมเห็นไอ้ชุดอันนี้มาใหม่นะนี่โอ้โหมันมาใหม่หรือมันเก่าแล้ววะเนี่ยอันเนี้ยมันอาจจะเคยมีเข้ามาแล้วนะผมว่านะก็ขอหมุนเลยแล้วกันว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์80ไปแล้ว90โอ้โห85โอ้โหเหลือ179เพชรนะครับคุณผู้ชมถูกในถูกขอบอกเลยนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีมาแล้วนะผมขอบอกว่าโคตรโชคดีเลยที่ตอนนั้นไม่สุ่มอ่ะ <laughs> มาซื้อตอนนี้ดีกว่าถูกดี หรือว่ามันเพิ่งเข้ามาก็ไม่รู้นะครับเป็นชุดใหม่หรือชุดที่เอากลับมาขายไม่รู้เหมือนกันไหนขอ refresh สัก9เพชรซิว่ามันจะมีอะไรให้ไหม หุย รถหุยโอ้โห โอ้โห สภาพไม่น่าซื้อเลยดู <laughs> ไม่เอาอ่ะไม่เอาเอ๊ะเอาแต่เอานะหมุนเล่นโชว์สักทีนึงเอา โอ้เหลือ85อีกแล้วเหลือ67 บาทโอ้โห อ่ะไม่เอาไม่ซื้อละกันผมซื้อไอวอลดีกว่าเพราะผมไม่มีไอวอลนี้ผมซื้อไอวอลดีกว่า ไม่อยากได้อะรถเลือดอ่ะเขาสุ่มหมุนอีกสักทีเหอะ มันคืออะไรชุดอะไรนี่ อุ้ยเฮ้ยเท่ว่ะกางเกงเท่จัดขอหมุนหน่อย เอ้ย 70% โอ้โห ก็ซื้อไปเลยสิครับ เอามาสะสมเฉยๆไม่อยากได้อะรถเลือดอะ อันนี้ <laughs> เอาดีไปวะเนี่ย แต่ก็สวยดีนะ สวยดีก็หมุนหมุน <laughs> หมุนหน่อยละกัน หุ้ย 80% โอ้โหเหลือ239เพชรจะซื้อไปสิครับท่านผู้ชม เปิดเลย จูหุ้ยเสื้อโอ้โหเสื้อนี่ก็เท่นะมาหมุนเลยแล้วกันนะครับ90ดูทรงแล้วสวยโหน่าจะซื้อได้ทีละไหล จะซื้อเสื้อซะหน่อยลืมไปมองเห็นอันนี้ก่อนซื้อนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ยกระโตกครับผมเหลือ1เพชรกับ 70% นะครับผมไปละหมุนครับจังหวะนี้1เพชรแล้วโอ้โห นี่เลยละกันเสื้อมาเลย ไปกันต่อครับทุกคนขอเป็นกางเกง 70% แจ๋ว อ้าวเครื่อง refresh ได้อีกเหรอเนี่ย ผม นี่แต่ผมไปใส่หัวฟ้าอยู่แล้วโอเคไม่เอาแล้วกันไม่ค่อยอยากได้หรอกแต่เหมาหมดอะ <laughs> เหมาหมดตู้เลยไปทุกคนเดี๋ยวเราเอาชุดนี้ไปเกรียนคนกันดีกว่าครับท่านผู้ชมเอาเลยครับท่านผู้ชมครับมาดูกันว่าผมจะโดนด่าหรือเปล่า <laughs> มาดูกันเสียวเหมือนกันว่าจะโดนซัดโดนสาดสีนะฮะท่านผู้ชมวันนี้ <laughs> กลัวว่าจะโดนโถ
แบบผมนะครับแบบผมนะครับผมเล่นไม่เป็นครับผมเพิ่งโหลดมาเล่นครับพี่
แบกผมด้วยครับผมเล่นไม่เป็นครับพี่อ้าวไอ้หนุ่มเอ้ยพี่มาแกล้งคนเล่นไม่เป็นเหรอวะเนี่ยโอ้โห วิ่งผ่านหน้าไปเลยครับ2ตัว ตามไปอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตามไปอีกตัวหนึ่ง โอ้โหเพื่อนเราจะไหวหรือเปล่าท่านผู้ชม มาดูกันมาดูกันเพื่อนจะไหวไหมตอนสุดท้ายเดี๋ยวผมแบกเองไม่ต้องห่วง โอ้โหร่วงไปแล้วครับ2ตัวแล้วผมก็กำลังจะตายตาม ทุกคนผมจะโดนด่าไหมวะ <laughs> เฮ้ยคนที่บอกเล่นไม่เป็นยังเหลืออยู่คนเดียวนี่หว่า โอ้ยเดี๋ยวนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ แปลกๆ เฮ้ย ดูการกด skill เขาบอกเขาเล่นไม่เป็นนะครับท่านผู้ชมเพิ่งโหลดมาเล่นเฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันคม คม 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 คมตัวเดียวอะ <laughs> มาทุกคนครับดูซิว่าผมจะโดนด่าหรือเปล่าถ้าแบบว่าในรอบนี้เนี่ยกระแสยังเงียบนะครับรอบหน้าเนี่ยผมจะเฉิดฉายละ <laughs> ถ้ารอบนี้กระแสยังเงียบรอบหน้าผมขออนุญาตเฉิดฉายขอบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นมิสเตอร์ก๊อปนะครับคอนเทนต์นี้เนี่ยแกล้งเน็ตหลุดนะครับผมเนี่ยแทบจะเป็นคนทำคนแรกในประเทศไทยเลยนะครับเนี่ยฉะนั้นในคลิปนี้มิสเตอร์ก๊อปก็คือก๊อปตัวเองครับ <laughs> ก๊อปตัวเองอ้าวแล้วไอ้นี่มันมาสอดแนมโอ๊ย โดนตายอย่างไวจังหวะนี้ Are you okay ครับผม ปาดไปแล้ว หาตัวอยู่ไม่เจอ อุ้ยโดน skill ไปแล้วเอาหน่อยบวกหน่อยเพื่อน เดินอะไรของมันวะนั่นน่ะ อันนี้ตัวนี้ดูทรงแต่งตัวน่าจะตึง เอาวะ เอาวะตึงชัวร์ ตึงจริงๆเลยตึงเปี้ยเลยหน้ากูเนี่ย <laughs> แล้วทำไมไม่ชุบเพื่อนเราเพื่อนอยู่หลังกำแพงปะโถเอ้ยไม่ไหวละหงุดหงิดพี่ขอโชว์ซะหน่อย หรือว่าจะเกมหน้าดี ขอเกมหน้าแล้วกันขอยืนนิ่งๆอีกสักหนึ่งรอบเผื่อเราจะมี donate แรงๆมาแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มี donate มาเลยนะครับ หน้ารอยไปนิดนึงนะครับพี่ดูดิ หน้าอย่างรอยเขาเรียกว่าราชาหน้ารอยยังไงล่ะ <laughs> เสื้อเนี่ยพอมาใส่ดูในเกมแล้วก็ เอ้าเดินมาแยบหาเรื่องกันเฉยเลยอ่ะดูดิ ขยับหน่อยแล้วกันยังไม่อยากตายวงแต่ก็อยากเห็นเพื่อนเล่นงั้นตายเลยแล้วกัน รอบนี้เพื่อนน่าจะไหวนะเนี่ยผมว่า เพื่อนไหวแน่ๆโอ้โหเพื่อนไหวแฮะเพื่อนบอกว่าไม่ต้องมีเองข้าก็ไหวแต่ไม่ได้แล้วจังหวะนี้เนี่ยขอโชว์ฝีมือหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม มาแล้วจังหวะนี้วิ่งสวนนะโอ้โหมีสวนอย่างไวครับท่านผู้ชมครับมันสวนมาอย่างไว เอ๊ะ ยืนตรงนั้นอย่ามาหลบตรงนั้น อย่ามาหลบอย่ามาหลบขอไปชุดเดียวพอขอชุดเดียวพอขาโผล่นะครับไอ้น้องเพื่อนล้มครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ขอไปแล้วครับซองควงไซตามะ ชุบเพื่อนกันชุบเพื่อนกัน เป็นไงทำหน้าที่ที่ดีไปแล้วฮึบเอาไป1เม็ด กระโดด กด skill ย่ำกระหม่อมเฮ้ยไม่ตัว ย่ำกระหม่อม ล่วงไปแล้วก็เอานี่ไปกินครับ ปักธงตึงๆดูชื่อผมด้วยเน็ตไม่ดีเพื่อนจะมี donate โดอะไรหรือเปล่าแบบ donate มาไอเวน <laughs> ทำไมบึงไม่เล่นแต่แรก <laughs> ไม่มี donate งั้นเราขอแปลงร่างเลยแล้วกันเยี่ย ด่านนี้ไม่รู้ทางด้วยไม่ค่อยได้เล่น อ้าวคนอยู่ไหนหมดอ่ะ โอ้ย โอ้โหอยู่นี่หมดเลย ว้ายล่วง ล่วงเฉยเลยปะเธอเฮ้ย โอ้ย ตายไปสิครับน้องตายไปสิครับน้องเอ็งกระโดดลงหาพี่ทำไม แล้วกูจะเนิร์ดทำไม <laughs> อุ้ยปืนอะไรเนี่ยอุ้ยหน้ารอง หน้าจับจองซองอะไรไม่เคยเล่นเลย ตั้งแต่กลับมาก็ไม่เคยเล่นเลย เฮ้ยน้อง ใจเย็น กดโล่มาก็ล่วง อย่ามายิฮึบ ปั๊บปั๊บ step น้อง step น้อง ฮะตำนานนี่ยังมีลมหายใจพี่อะ <laughs> ไปท่านผู้ชมครับรอบนี้เนี่ยขอปักธงแล้วก็ขออนุญาตแปลงร่างโชว์ไปเลยนะกันนะครับ นี่เป็นไงขอขึ้นไปด้านบนหน่อยแล้วกันนะครับ ยินเสียงเท้าไวๆวิ่งไปแล้วเดอะแฟต เอ็งมาลอกเลียนแบบ skill พี่ได้ยังไงเอาระเบิดไปก่อนเลยจังหวะนี้ ปาไปเลยครับท่านผู้ชม ไม่โฉบอ่ะเขาไม่โฉบมา ให้หลบ ล่วงไปหนึ่ง ล่วงไปสอง อย่าเดินขึ้นมา
ใครเห็นก็ว่าตาย
ล่วงไปอีกสาม 3ตัวหน้าหลังซ้ายขวาก็ยังเอากันไม่ลงว่ะทุกคนผมนี่มันตึงจริงๆตึงเปี้ยยิ่งกว่าหนังยาง อุ้ยอุ้ยโหเพื่อนลุมมัน2คน เพื่อนน่าจะไหวนะครับเพราะว่าเพื่อนลุม2คน 2-1 เอ้าแต่เพื่อนไม่ไหวพี่เองน้องพี่เคลียร์ให้ พี่เคลียร์ให้เก็บ4ก็นะครับท่านผู้ชมครับผมนะครับได้ลงไปเล่นแกล้งคนอีกหนึ่งเกมนะครับแต่ว่าดันไปเจอน้องคนหนึ่งครับระหว่างที่แกล้งอยู่เนี่ยน้องเขาเนี่ยเปิดไมค์พูดกับผมมาน่ารักมากๆเลยนะครับทุกคนครับไปดูปฏิกิริยาของเขากันครับว่าเขาเนี่ยพูดว่ายังไงนะครับ
ท่าน ทุบ อีก อีกครับ นี่ ก็ตึง โคตรตึงอ่ะ โอ้เจอไปกี่แสนเนี่ย
ก็นี่แหละครับเป็นยังไงครับน้องเขาน่ารักมากๆเลยครับแล้วสุดท้ายเนี่ยน้องเขาชวนผมมาเล่นอีกหนึ่งเกมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปแบกน้องเขากันนะครับทุกคน <laughs> ชวนมาจริงด้วย <laughs> ตัวตึงตัวตึงเฮ้ย
เฮ้ย พี่เล่นอีกไหมครับพี่
เล่นครับเล่นครับแต่ว่าผมไม่เปิดไมค์พูดนะทุกคนมาเข้าสู่ตัวเกมเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยพี่จะแบกน้องเองนะจ๊ะน้องน่ารักดีผมแกล้งไม่ลงไง <laughs> เดี๋ยวพี่แบกน้องเองไงน้อง
เอาผมขึ้นเด้งหน่อยครับ
พาผมขึ้นแดงหน่อยครับพี่ได้เลยน้อง <laughs> โอ้โหอ่ะ <laughs> โอ้โหอ่ะไปลุยกันครับท่านผู้ชม พาน้องเขาขึ้นแดง โอ้โหวิ่งอยู่ข้างล่างพึบเลยว่ะ เอ้าไอ้หนุ่มกระโดดไปแล้วนั่น เอ็งบอกให้พี่แบกแต่เอ็งไม่รอพี่เลย อุ้ยเอ้ย ปืนคู่แล้วไงพี่ก็ยิงระยะไกลได้ไอ้หนุ่มเอ้ยรอพี่แป๊บเดี๋ยวพี่ลงไปช่วยอะจึง ดังตำ ฮึบลงไปเลยแล้วกันอุ้ยหูโดนยิงไปไกลงั้นขอซ้ำไอ้เจ้านี่ก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย เอ็งอย่าเดินมาอย่างนี้พี่ตกใจ พันเลือดแป๊บ โหอยู่ด้านบนตัวหนึ่งด้วยครับท่านผู้ชม ซ้ำหมดไม่สนลูกใคร เอ้ย ดูดปึ๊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 ด อุ้ยโอ้โหโดนไกลๆ cover มาด้วยนะครับท่านผู้ชมตุยเย่เราโดนตัวนี้ฆ่าตาย เอ้ยทุกคน ถ้าผมแกล้งเล่นแบบเล่นไก่ใส่น้องคนเนี้ยมันจะมี donate มาให้ผมไหม <laughs> donate อะ donate คำด่าอะไรอย่างเงี้ยมา donate โคตรแรงอะมีไหมเรามาดูกันครับทุกคนว่าจะโดน donate หรือเปล่า เพื่อนล่วงโอ้โหเพื่อนก็ล่วงบ่อยๆโอเคเราต้องเล่นไก่เล่นไก่ เนี่ยแกล้งพันยาโล่งๆโดนกองไฟเดินไปนี่โล่งๆหน้าต่างอะ <laughs> ตาย โอ้โหน้องก็ตายด้วยตายดูทรงแล้วตายหมด มีโดเนทไหม ขอฟังเสียงหน่อยน้องระเบิดออกมา ระเบิดออกมาด่าพี่ออกมาน้องอย่ามัวแต่ชมพี่มาแกล้งระเบิดออกมา เงียบกิ๊บไง <laughs> ไม่มีแม้แต่หนึ่งโดเนทโอเค อีกสักรอบไหมน้องอีกสักรอบไหม
เล่นแบบตึงๆอ่ะเล่นแบบตึงๆอ่ะ
<laughs> เล่นแบบตึงๆหน่อยครับผมได้เลยน้องได้เลยเดี๋ยวพี่จะเล่นแบบตึงๆให้ดูนะแบบตึงๆอ่ะตึงเปี้ยเลยอ่ะ คนมาถอยก่อนถอยก่อนถอยให้น้องไปตายก่อน ตาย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  เล่นแบบตึงๆเนี่ยเล่นแบบตึงๆอ่ะตึงๆเหมือนบอทอ่ะนี่โหถ้าโดน 3-0 นี่เอาคืนไม่ได้นี่แย่เหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วนี่ยิงลมกลมกีบนี่ยิงลมนี่ยิงลมกลมกีบอ้ายตายโอเครอบหน้าเนี่ยเราค่อยเอาจริงนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทีนี้ผมจะแกล้งคานไปหาไอ้น้องนั่น กาดิบ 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 ไม่ตาย ไม่ตายยังไงยังไงก็ไม่ตาย อิบเหี้ย เหี้ย ไม่ตายหรอกยังไงยังไงก็ไม่ตายหรอก อู้ พี่เองน้องพี่เอง 3-0 นี่ไม่ต้องห่วง 3-0 ก็ไม่ต้องห่วงเองอยู่กับ MNJ TV ทุกคนครับถ้าผมแบกน้องเขาชนะ 0-3 เนี่ยผมพาพลิกชนะได้ขอคนละ1ไลค์ให้ผมหน่อยนะครับทุกคนมาผมเอาไลค์ไปวัดกับคนดูเลย 3-0 นะครับถ้าผมพลิกได้ขอคนละ1ไลค์นะเป็นกำลังใจให้หน่อยฝั่งนู้นก็ตึงไม่ใช่เล่นนะครับทุกผู้ชมมาจังหวะนี้ ล่วงไป1งัดหัวล่วงไปเลย นี่ไง ปาดหลังแตกอ่ะผมหลอกเลยปาดหลังแตกสิวแตกอ่ะ อุ้ยโอ้โหแน่ได้บาเลต ยิงไปดิ เอาตัวเองดิ้นตัวเองดิ้นตัวเองมันแวบไปแวบมา ไอ้หนุ่มพี่ขอใช้กันแล้วกันนะรอบที่แล้วเอาลูกซองยัดไม่ตายเหรอรอบนี้ดูเลือดแม่งตาย <laughs> เฮ้ มาว่ะรอบตัดสินที่ไหนยังเหลืออีกตั้ง3รอบใครมันจะไปยอมแพ้กับเรื่องแค่นี้น้องอุตส่าห์ไว้ใจพี่มาแบกเพราะพี่มีปักธงเท่ากับพี่โหด <laughs> มีปักธงเท่ากับตึงมีปักธงเท่ากับต้องเก่งไม่เก่งไม่ได้ใครซื้อปักธงนี่ดูฝีมือตัวเองด้วยนะครับต้องเก่งนะ <laughs> จังหวะนี้ด่านนี้อีกแล้วกระโดดดึงดึง ด่านนี้ผมไม่รู้แมปแฮะตรงเนี้ยไม่เคยมาเล่นเลยไม่เคยมาเลย <laughs> คนมันจะมาทางไหนนี่คนมันจะมาทางไหนนอ อุ้ยเอ้าผสมปูนตายไปแล้วเอาอ๋อผมปูนผสมปูนอะไร ไอ้หนุ่มขวามือมีตัวหนึ่งงั้นก็หัวแตกคมหรือเปล่าให้คนดูตัดสินนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วปึ๊บ เอ้ยโดนโดรนกระโดดฉีกหลบเพื่อนไปแล้วครับท่านผู้ชมเพื่อนนำไปแล้วจังหวะนี้ขอขึ้นช้าเลยแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่อหลบสเต็ป แตกกลางอากาศ เฮ้ยมาตัวนึงรีบเคลียร์ตรงนี้ ดูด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  ยิงหลบ มาอีกตัวก็ล่วงไปดิหัวลั่นโอ้โห นี่แหละพี่ขอตึงๆหน่อยพี่ก็จัดให้สุดกราฟเลยไงอัพซองเป็นเวล3ก่อนเลยอย่างนี้ วันนี้ปาระเบิดไปก่อนครับฟอร์มเซียนทั้งที่ไม่รู้หรอกว่าวิ่งมาหรือเปล่าไปละ <laughs> ปาไปก่อนผมไม่รู้กันเอ้ยมีตัวมาทางนี้ ไอ้หนุ่มเอ้ยผมไม่สนใจแล้วกูชาร์จเลยแล้วกัน
ไม่ได้แดกกูหรอก
พี่รู้อยู่แล้วว่าเองดักรอแต่น้องล่วงนะ ล่วง มาดูกันว่าเพื่อนไหวหรือเปล่าเท่านั้นแหละมาครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ น้องชายผมชุบพุทธอุ้ย นี่ไงโดนน้องชายผมล่วงไปดิ ล่วงไปดิโดนน้องชายผมชนะว่าถึงไม่มีผมน้องชายผมก็ยังอยู่นี่ มารอบสุดท้ายผมชาร์จให้พี่เป็นแนวหน้าให้น้องพี่เป็นแนวหน้าให้ฮึบควักมาแล้วโอ้โหอยู่นู้นสองคน เจ็บเจ็บเจ็บแสบแสบเจ็บเจ็บแสบแสบเอ้ยมี mark ตรงนี้มี mark ยัดยัดล่วง <laughs> ซ้ำซ้ำยังไม่เอาให้ตายไม่ให้ตายปล่อยให้มันตายเอง อย่าโผล่อย่าโผล่โอ้โหสไนโอ้โหสไนโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปลุยละจังหวะนี้มาแล้วน้องชายผมน้องชายพี่เอาสุดน้องชายพี่เอาสุดครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ เอ้า มันไปจังมันได้ยังใสแล้วน้องชายผมคิดว่าเหลือตัวเดียวเนี่ยวางไอ้วอลไม่ต้องมาดักยิงไม่ต้องมาดักยิงพี่เปิดให้น้องพี่เปิดให้พี่เปิดให้มันโลกพี่เปิดให้มันโลกให้ ฮึบวางปุ๊บระเบิดน้ำแข็งปาไปจังหวะนี้ เฮ้ยอุ้ย แปลงร่างก่อนโอ้โหระเบิดมา อ้าวลงมาแบบนี้เรียบร้อย <laughs> ถึงจะแกล้งคนแต่พี่ก็มีน้ำใจแบกน้องเขานะครับ จบคลิปแล้วอย่าลืมไปซื้อเสื้อกันด้วยจาก890เหลือ390 บาทจัดส่งฟรีไปซื้อที่แฟนเพจเด้อ